รถคันนี้เก็บสะสมได้เลยนะครับ Suzuki VanVan สองร้อย รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโล มากับท่อทรง Termignoni ฟังเสียงกันหน่อย อ่า ดูเลขไมล์นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย กิโล มากระสีน้ำเงิน Suzuki สวยจริงๆ กระเป๋าข้างซ้ายขวานะครับ เอส ดับเบิลยู มีมาให้พร้อม rack ตรงรุ่น กายไฟน้องกายไฟหน้ามีมาให้เสร็จสับเรียบร้อย ครบคัน รถสวยเนียนพร้อมใช้งานนะครับ น้ำหนักเบาคล่องตัวมากๆ นี่ วนกันดูนะครับ ใครหาอยู่ไม่ต้องคิดเยอะ คันนี้อีกอย่างหนึ่งเราขายเงินสดนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำนะครับ ขายเงินสด แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับใครหาอยู่จัดไปได้เลยนะครับ เราอยู่ซอยบรมราชชนนี แปดสิบเอ็ด นะครับ จัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิม รับซื้อรถทุกแบรนด์ทุกรุ่น เน้นเฉพาะรถสวยเหมือนเดิม สวัสดีครับ